กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Max Puttipong นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ เราจะมาติดตามความคืบหน้านะครับผมของกรณีที่อ่ารถไฟชนกับรถพ่วง สิบแปด ล้อนะครับผม ที่อุดรธานีนะฮะ ก็ทำให้ มีพนักงานของการรถไฟเสียชีวิตคาที่ถึง สอง รายเลยนะครับ ก็เป็นคดีใหญ่ต้นปีนี้เลยนะฮะ อ่าก็วันนี้นะฮะที่จุดตัดเดิมนะครับผมตอนนี้ ก็มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะมาช่วย ในการอำนวยความสะดวกการจราจรอีกแรงนึงครับผมก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันไปก่อนนะฮะ อ่า ก็อ่าที่ชนกันนะครับผมเป็นบริเวณจุดตัดทางเสมอรถเสมอระดับนะครับผมรถไฟและรถยนต์อ่าหลักกิโลเมตรที่ ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมทับหกขีดเจ็ดนะฮะก็อยู่ที่บริเวณระหว่างอ่าสถานีหนองขอนกว้างนะครับผมแล้วหนองตะไก้นะฮะ อ่าเป็นอยู่ในเขตอำเภอเมืองนะฮะจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ก็ในกรณีนั้นนะฮะมีความเสียหาย ทั้งหัวรถจักรนะครับผมแล้วก็ ผู้เสียชีวิตนะครับผมเป็นพนักงานของการรถไฟทั้งสองคนเลยนะครับผมก็คือนายวุฒิชัยเหลืองอลามนะฮะเป็นพนักงานขับรถนะครับแล้วก็นายเจตรงค์นะฮะชื่นชอยนะฮะเป็นพนักงานประจำช่างเครื่องนะครับผมช่างเครื่องประจำรถไฟนั่นเอง ก็แล้วก็มีอ่าพ่วงนะครับผมรถพ่วงนะฮะช่วงท้ายนะครับผมก็ชนกระเด็นเลยนะฮะ อ่าในวันนี้นะครับผม อ่าคนขับรถพ่วงนะครับผมพร้อมทนายความนะฮะ เข้าพบกับตำรวจอ่าเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหานะครับ ก็คืออ่าขับรถโดยประมาทนะครับผมเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับผม ก็เบื้องต้นนะครับผมคนขับรถพ่วงได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับผมแล้วก็เขาขอไปต่อสู้ในชั้นศาลนะครับ อ่า โดยอ้างอ้างว่านะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนะฮะเป็นความผิดของอ่าทางเจ้าหน้าที่แผงกั้นนะครับผม อ่าส่วน การช่วยเหลือเยียวยานะครับผมนายจ้างของอ่าคนขับรถพ่วงนะครับผมเขารับปากว่า จะดูแลช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับผมในกรณีนี้ ก็ต้องไปต่อสู้กันที่ชั้นศาลอีกทีนะครับว่าใครถูกใครผิดนะครับในเรื่องตรงนี้ อ่าก็ในวันนี้นะครับวันที่สองกุมภาพันธ์นะฮะ อ่าก็นายนิรุตมณีพันธ์นะครับผมผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับได้เดินทางไปร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวและญาติผู้เสียชีวิตนะครับผม พร้อมเป็นประธานสวดอภิธรรมศพนายวุฒิชัยเหลืองอลามนะฮะณวัด อ่าแก้วฟ้า จุฬามณีนะฮะในเขตกรุงเทพมหานครนั่นเอง อ่าพร้อมทั้งส่งตัวแทนของการรถไฟไทยนะฮะเป็นประธานในพิธีสวดพระอภิธรรมนายเจตณรงค์ชื่นชอยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อ่า ซึ่งผู้ว่าการ อ่า การรถไฟได้มอบเงิน ช่วยเหลือส่วนตัวนะครับผม อันนี้เป็นเงินส่วนตัวนะฮะ และเงินช่วยเหลือตามระเบียบของการรถไฟไทยให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งสองรายด้วยนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับ อ่า ครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับผม ก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะร้ายแรงขนาดนี้นะฮะ ภาพแรกที่ผมเห็นคือหัวจักรหายไปครึ่งหนึ่งนี่แสดงว่าโอ้โหผมนี่ขนลุกเลย อะไรมันจะขนาดนั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็ติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะฮะ ขอบคุณครับผม